นี่แหละชีวิตสิงหนาท กับ PCP อารมณ์แรงดันสูง สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับนะ และท่านที่เข้ามารับดูรับชมในช่องนี้นะครับนะนี่แหละชีวิตนะครับนะ ครับ ได้มาแล้วครับ ชุดที่3นะครับนะ ชุดที่3สายประกอบต้องดูนะครับนะ ชุดที่3เรามาแกะกล่องกันเลยครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับได้อย่างที่ต้องการมานะครับนะ ตามที่แจ้งบอกนี่ครับ เหมือนเดิมครับร้านเดิม SK Shop นะครับนะครับ กรุณาถ่ายวิดีโอขณะเปิดกล่องพัสดุนะครับนะโดยไม่ตัดต่อเพื่อเป็นหลักฐาน ในกรณีเคลมสินค้านะครับนะเอาละ เปิดกันเลยนะครับอันมาคราวนี้กล่องใหญ่นะครับนะ กล่องใหญ่ยาวหน่อย นะครับ เนื่องจาก เจ้าของคนที่จองนะเมื่อคลิปที่แล้ว ใจถึงใจปั้มนะครับ แจ้งราคามาเลยนะครับ สั่งของแจ้งราคาโอนปุ๊บเลยนะครับนะ แล้วก็โทรบอกเรียบร้อยแล้วครับว่าของเข้าแล้ว นะครับ อีก2 วัน จะมาดูนะครับมาถึงที่เหมือนเดิมนะฮะ เพื่อที่จะ มาประกอบนะครับนะ มาประกอบเรียนรู้การประกอบ มีสอบถามบ้างแนะนำไปบ้างนะครับนะ เปิดแป๊บหนึ่งนะครับนะ PCP อัดลมสำหรับทำคลิป ที่ผมมีอยู่นะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นชุดที่2ที่แรกก็ว่าจะ เอามาใช้เองนะเป็นสำรอง พอมีคนอยากได้ให้ประกอบให้ก็โอเคครับ ให้ทันทีนะครับนะ FC ท่านติดตามมา ดูมาเรื่อยๆอยากจะลองดูบ้าง นะ ก็เลยให้อย่างคำขอเลยครับ โอ้ย ค่อนข้างจะแกะยากสักหน่อยนะครับเนาะ แพ็คมาอย่างดีเลย ใช่เปิดข้างนี้ไหมเนี่ย กล่องยาวๆ อ๋อ ข้างนี้นี่เอง นึกว่าปิดฝาตรงกลาง แต่ฝาด้านข้าง ว้าว นี่ครับ เปิดกล่องออกมาแวบ โอ้ รู้สึกว่าจะมีของแถมมาด้วยนะนี่นะ เปิดเลยลุ้นวับ ดูของแถมก่อนนะครับ เป็นผ้าเทปลายพรางนะครับนะ เอามาพันอะไรดี กระบอกหรือเปล่านะพันลำพันแล้วตามต้องการนะครับ อันที่สองกล่องเล็กนี่ กล่องเล็กกล่องเล็กเปิดดูเลย เปิดทีละอย่าง เจออันไหนเปิดอันนั้นก่อน เป็นตัวน็อต อันนี้เลยซองยากันชื้น โอ้ อันนี้รู้สึกเป็นบานพับโอ้ มันจะเป็นพันท้ายแหละครับนะชุดของพานท้าย นี่ครับ เป็นบานพับโอเค ที่ประกอบพานท้ายและแบบพับได้นะครับนะ อ้าว ผ่านไปสองอย่าง มาอีกกล่องนี้ เตอร์อยู่ไหน อ๋อนี่เอง วับ พานท้ายครับชุดพานท้ายจริงๆด้วย นี่ครับสีดำนะครับนะ สีดำทรงพลังเพราะว่า นะฮะ นี่เลย นะฮะ ลูกค้าท่านชอบสีดำ สั่งสีดำมาให้ ผ่านไปชิ้นที่สอง ต่อไป ยาวๆยาวๆนี่เป็นอะไร โอ้ วับกล่องนี้ไม่มีอะไร เป็นสูบครับ สูบแรงดันสูงนั่นเองนะครับเนาะ นี่ครับคู่มือ สูบแรงดันสูงนะครับเนาะ ตรวจดูด้วยสิ มีอะไรครบไหม ในที่จับสูบ วางไว้ ตรวจดูให้ว่ามีอะไรครบเปล่าโอ้ เป็นฟองน้ำนะครับเนาะ สำลีนะครับ กรองอากาศ กรองความชื้นพวกนี้ ให้มาเยอะเลยเพียบเลย อย่างว่าแล้วโอ้ นี่ใหญ่เบิ่มเลยครับ ครับ เต้าเสียบ ควิก เติมลมยางโอลิงประแจหกเหลี่ยมนะครับ เป็นอะไรนะฮะ ให้มาเพียบ นี่ก็ประแจขัน มีน้ำมันหยอดด้วย น้ำมันหล่อลื่นเนี่ยไอตัวนี้ใหญ่นะครับของผมชุดที่แล้วไม่ใหญ่ขนาดนี้อันเล็กๆนะครับ อันนี้ใหญ่ นะฮะ ใหญ่ดีใหญ่ดี ดูอีกอย่างหนึ่ง นี่กล่องเล็กๆมันคืออะไร อ๋อเป็นเกจวัดลมนะครับนะ เกจวัดลมอยู่ที่ เท่าไหร่นี่1 2 3 4 5 6นะครับ 6,000 PSI โอ้ใหญ่ครับ นี่คือสูบนะครับ เอาละมีสายมีจุกอะไรเรียบร้อยครบทุกอย่างนะครับนะ มีครบทุกอย่าง นะฮะ ได้ตามต้องการนะครับนะ รออีก2 วันนะครับเจ้าตัว เจ้าของจะมาประกอบ ครับ มาประกอบมาลองประกอบเพื่อเรียนรู้นะครับนะ อีก2 วันแล้วเจอกันครับ จะได้ประกอบให้เสร็จดูว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับจะได้ลองกันนะครับนะ เอาละครับ รอดูครับอีก2 วันนะครับนะ ต่อไปก็ประกอบเข้าคืน เข้ากล่องคืนจะเหมือนเดิมไหมเนี่ย สำหรับคลิปนี้นะครับนะ เดี๋ยวจะเก็บกล่องเข้าคืนสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบแค่นี้ก่อนนะครับนะ อย่าลืมนะครับ ถ้าดูแล้วชื่นชอบเข้ามาดูใหม่ หรือดูนานแล้วยังไม่กดติดตามก็ช่วยกดติดตามด้วยนะครับเด้อนะฮะนะ เพื่อเป็นกำลังใจกับคนที่ทำช่อง YouTube นะครับ เพื่อแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์ของชีวิตนะครับนะ แต่ละตอนแต่ละเวลาช่วงขาขึ้นขาลงว่าไปตาม สถานการณ์นะครับเนาะได้นู่นได้นี่มานะฮะ เป็นยุคใหม่ยุคโซเชียลก็อย่างนี้แหละครับ นะฮะ เอาละครับ คอยพบกันนะครับนะประกอบสำเร็จนะครับรอเจ้าตัวมาประกอบสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ